ชุมชน บ้านคลองบางหลวง ลาดหลุมแก้ว ปทุมธานี คาราวานสำราญใจ อ๋อ ไอ้แท่งไงแท่ง
ฮะ
คาราวานสำราญใจ
อุ้ยมีเรือด้วยน่ะ
เมื่อเช้าก็มี
เนี่ย ไปตรงไหนก่อนวะ
ไปได้ทั่วแหละ
ขึ้นไปไหว้หลวงปู่สวงก่อนได้นะคะ
นี่หลวงปู่สวงนี่
เลี้ยงไก่สวนหม่อน
สวนเมลอน
สวนฝรั่งพายเรือ
สวนฝรั่ง
ฝั่งนี้จะเป็นสวนมะม่วงสวนเมลอนสวนฝรั่งค่ะเดินเข้าไปดูได้ค่ะ
ศาลานั่งเล่น
นี่มะม่วงน้ำดอกไม้สวน นี่ นี่ดูคนมอญอยู่เนี่ย <laughs> มีเตาหนมครก มีหม้อดิน เตาถ่าน <laughs> มีไฟ
นะ
ก็
อะไรวะกระต่าย
ตาย
เฮ้ยดูกระต่ายดิ
ที่ใส่น้ำแข็ง นี่ที่ใส่น้ำแข็งนี่
ไหน
นั่นไงเล่าที่ใส่น้ำแข็งเนี่ย
อ๋อ
มีที่ใส่น้ำแข็งด้วยเนี่ย
กาน้ำ
นี่ขนาดฉลอม
แล้วขูดมะพร้าวใส่
ตะข้องรอบ
โอ้เนี่ยเนาะครูทาครัวสมัยก่อนนะเนาะเนี่ย
เออ บ้านปู่ย่าไง
เฮ้ย
นี่ตะเกียง เกียงรั้ว
โอ้เนี่ยเนาะซื้อระเบียบเนี่ยชอบอยากได้ลูกกลมแบบเนี้ย
ฮะ นี่มีงอบด้วย นี่ปู่ย่านี่ บ้านปู่ย่านะ
มีสายลุงด้วยคุณปู่คุณย่า
นี่ปืนแก๊ปเหรอวะ
คุณปู่คุณย่า
นี่มีปืนแก๊ปด้วย นี่กำปั่นนะ เรียกอะไรกำปั่นมั้ย
เออบ้านสมัยก่อนน่าอยู่อย่างเงี้ยนะ
โหบ้านหลังนี้จนมาก หลังเล็ก <laughs> บ้านสมัยก่อนไม่มีหลังเล็กอย่างเงี้ย
เหรอ
มีแต่โอ้โหใหญ่โต
ส่วนมากเขาจะปลูกใหญ่ใช่ไหม
โอ้ยบ้านคนมอญนะไม่มีหลังเล็กเงี้ย
เออ
ที่บ้านนะโอ้ยหลังขนาดไหน สองหลังสามหลัง บ้านตาหลังมันเลอ ต่อกันนกชานออกไปอีก เล่นน้ำฝนกันในนกชาน
อันนี้นอนยังไงมีเป็นห้องเดียว
นี่ห้องนอน นี่มะม่วงออกเยอะแยะเลยเว้ย อย่างนี้ก็ต้องมีมะม่วงขายเนี่ย
ญาติดาลาลาดยาเหรอ
ลาดยา
ออกไม่ทันออกทันเขาขายแล้วนั้น
นี่ไงนี่ โอ้ยทุ่งนาเพียบเลย นู่นก็เดินฝั่งนู่นนู่นนี่ไงต้นมะตาด
ฮะ
นี่ไงต้นมะตาดมีลูกด้วยเนี่ย
นี่ยายมีลูกแล้ว
เออดิ
นู่น
นู่นเมลอนนู่น นู่นฟาร์มเมลอนนู่น
อุ้ยอ๋อนี่ไงเมลอน
ขายกุญแจ
ฮะ
ขายกุญแจ
เมลอนมันมีเป็นพันๆนะไม่ใช่พันนี้นะ
โอ้ยทำที่นั่งไว้เพียบเลยอะ
เนื้อนั่นนะเนื้อกรอบ
ลงทุนเยอะเนี่ย ทำที่นั่งไว้ไม่ใช่น้อยเลยอะ
โอ้ยสวนฝรั่ง
นู่นฝรั่งกิมจู
โอ้ยมะม่วง
ฝรั่งเพียบเลยเว้ย วิถีมอญนู่นม่วงละละดินเลยอะเขียวเสวย เขียวเสวยละดินเลย
โอ้ยมะม่วงดำ
เขียวเสวย ไหนท้องดำ
ไม่ใช่ไอ้นี่
เขียวเสวย ทำบ้านงี้ไว้เยอะเลยหลายหลังเลย
ฮะ
นี่ไงพายเรือ พายเหนื่อย แดดเริ่มออก ไม่มีอะไรแล้ว น่าจะเลี้ยวไปฝั่งนู้นได้
เลี้ยวไม่ได้อ่ะ
นี่มีทดน้ำด้วย ไปเดินฝั่งนู้น
ไหน
นู่นไง
เดินมากไม่ไหวนะแฉะว่ะ เดี๋ยวมันตก โอ้ยแกโอ้ยนี่ไม่โอ้ยนี่
สวนมะม่วง
ต้น
เข้ามะม่วงมาต่อไง
เออ แต่ไม่ได้ใช้กิ่งของมันใช่ไหม
ต้นอะไรก็ไม่รู้เอามะม่วงมาต่อ
เออ ดูดิ
ก็เนี่ยเอามะม่วงมาทาบไว้ตรงนี้ไงพอมันติดก็ตัดไอ้ออก ไม่ใช่ต้นมะม่วงนี่แหละ
เนาะใช่ไหมมานี่นี่นี่ใบมันกำลังแตกไม่น่าใช่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่จะเดี๋ยวล่ะ
รอให้ฝนหายก่อน
รอให้มันหมดทุกอย่างแปลงผัก ไอ้นั่นมันหมดไปเป็นแปลงแล้วอ่ะ
เย่มะม่วงดกด้วยเว้ย เต็มเลยเนี่ย
รื้อทำใหม่เลยแปลงผักไม่ต้องไม่ต้องไปหวานแล้ว หนอนกินยอดแย่งกันกับหนอนอ่ะ ตอด หยิบชิดไปป่ะวะ
ใส่กระถางกระถางละต้น
ใบยอ
ใบยอมีลูกยอด้วยแหละ
ไม่อย่านอนนั่งกินเลย
นี่ไงกาแฟ
เออเดี๋ยวสายมาเช้าเนี่ย
เนี่ยที่ถ่ายเมื่อเช้าเนี่ย
อ่ะพอแล้ว เผื่อคนอื่นเขาถ่าย
สุดจัดประหลัดบอก ทุ่งนามอน ลาดหลุมแก้ววัดบ่อทอง อยู่ใกล้วัดเจดีย์หอยแหละ ทางไปทางเดียวกันน่ะ อยู่วัดบ่อทองเลยมาตรงวัดบ่อทองอ่ะเจอแน่นอน เมื่อกี้หลงไปไหนไม่รู้ ขับรถไม่ดูทาง เนี่ยมีข้าวอย่างเงี้ยไหม มันมันน่าจะทำให้พร้อมกันไง
ฮะ
ทำทำสามแปลงไว้พร้อมกันห่างกันสัก ยี่สิบวัน แปลงละยี่สิบวันไง มันก็ออกไปพร้อมกันดิ เห็นไหมเนี่ยทั้งหมดมีกี่แปลงหนึ่งสองสามสามแปลงใช่ไหมสามแปลงก็
นี่เขาไม่เอาผลหรอกมั้ง
ยี่สิบวัน
เขาไม่เอาผลผลิตหรอกมั้ง
ยี่สิบวันหวานทีไงยี่สิบวันหวานที มันก็ออกไม่พร้อมกันดิมันก็จะมีออกรวงกับเขียว
เขาก็เอาทีเดียวนะได้สวย
อ่ะไหลๆ
แล้วเดี๋ยวช่วงว่างก็ต้องว่างใช่ไหม
เดี๋ยวช่วงว่างไม่มีเลยเนี่ย ทุ่งนามอนวัดบ่อทองลาดหลุมแก้วปทุมธานี ยี่สิบเอ็ด กันยายนสองห้าหกสอง มาตามทีวีบอก เมื่อกี้ขึ้นรถมาเปิดทีวีมันบอก ทุ่งนามอน บ่อทอง ก็เลยตรงหลิ่วมานี่เลย อยู่ใกล้ๆบ้านแม่เดี๋ยวจะไปบ้านแม่ เดี๋ยวออก ออกวัดเจดีย์หอยเลย วัดเจดีย์หอยข้ามไปละคอน
จะไปเอาข้าวตอนไหน
ก็ข้ามไปละครก็ไปเอาดิข้าว
ฮะ
ข้ามไปละครก็ไปบ้านผู้ใหญ่อันได้ทำไม
ได้ใช่ไหม
ก็ได้เหมือนกัน
เอาซะก่อนที่เกียจ ลาดช้าลำไรไม่มีข้าว
นี่มีควายด้วย มีหุ่นไลกาด้วยเนี่ย ทุ่งนามอนนะ ลาดหลุมแก้ว เสมอนินดี นี่มีสะพานออกไปกลางทุ่งนาเห็นเปล่า มีควายด้วย
วางแนวนอนแนวนอน
นี่ตรงนี้เขาเลี้ยงควายเนี่ย
นี่ลูกนี่อย่างนี้วางนี้
มัดละยี่สิบ
ผมโดนขวิดไอ้ฟ้า
ถ่ายรูปกับไฟหน่อยเจ๊มาถ่ายรูปกับไฟหน่อย
เอ้ยตกน้ำนะ
ร่วงแล้ว เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวนี้จะกินเว้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวจะกินโอ้
ไอ้ดีๆไว้ขอบคุณมาไม่ได้ ยัง ครับ
เย้
ไอ้ควาย
เย้
ไอ้ควาย
เย้
จริงแล้วฟ้าชอบป่านั่นแหละ
ไอ้ควาย
ดูมีแพะด้วยนะ
นี่เรียกเขาเรียกไอ้ควายเนี่ย
แพะ
ไม่มีไอ้วัว
แพะดูแพะไปล่ะ แพะเขาเลี้ยงไว้
อันนี้เขาเรียกไอ้ควายนะ
อ้าวเลี้ยวไปเรื่อยๆรับมันมันมาอีกแล้ว
ฮะ ทุ่งนามอนนะ ทุ่งนามอนลาดหลุมแก้ว จะซื้อให้มันอีกสินะนั่นไง เอาให้มันกำหนึ่ง ใส่ตังค์มาในตะข้องเนี่ย กำละยี่สิบ เอาเชือกออกให้มันด้วยนะมันกินเชือกเข้าไป
เอ้า โทษทีโทษทีโทษทีไม่เห็นโทษที
ไอ้ควาย
อ้วนแล้วนะกินอันนี้ไปยากมากเนี่ย
ตัวเป็นแสนด้วยเนี่ย
ฮะ
ตัวเป็นแสน เลี้ยงเต็มที่อะตัวเป็นแสน
กินยากมากเนี่ยอ้วนแล้วนะ
ควายอะเขาเลี้ยงไว้ประกวดไม่ได้เลี้ยงไว้กินเนื้อ
ฮะ
เขาเลี้ยงไว้ประกวดควายพวกเนี้ย
เหรอ อันนี้ก็เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม
นี่เขาเลี้ยงไว้ให้นักท่องเที่ยวมาดู เนี่ยมันกินไปเก็บไว้ไงกินไปเก็บไว้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเอาไปเคี้ยวเอื้องตอนกลางคืน อ่ะอิ่มยัง
โอ้ยมีรังนกด้วย
ฟางเนี่ยกินเข้าไปดิฟาง
ฮะ
หมกฟางกินเข้าไปดิ ไอ้ควายนะ จับได้ด้วยเนี่ย
อ้วนจ้ะ
นะ อ่ะ เนี่ย เนี่ยสวยด้วยเนี่ยสวยด้วย
ตัวเงา
อาบน้ำให้มันเลย
หนังเงา นู่นมีแพะ
มีแพะด้วย นี่ไงอาหารแพะเนี่ย ให้อาหารมันเนี่ย ทุ่งนามอนนะ นี่เห็นเปล่าอย่างสวยเลยเนี่ย กระท่อมไปอยู่
เออ
กลางทุ่งนาเลย เมื่อกี้มันออกทีวีอ่ะไม่รู้ช่องอะไร ช่องสามสี่ช่องอะไรไม่รู้ เห็นมันออกแวบๆฮะ
ห้า ยี่ห้า
ห้องยี่ห้า
ไม่รู้
เมื่อกี้
เออนับเปิดช่องยี่ห้า
ไม่รู้อะ รายการชลิตอะ ชลิตเฟื่องอารมณ์อะ
สารคดีมั้ง
มีนิดเดียวอ่ะ นี่มีแพะผูกไว้นี่ อุ้ยดูขี้ควายนู่นเต็มเลย ขี้ควายเต็มเลยเอาไปใส่ปุ๋ย นี่แพะเนี่ย
ผูกกันไว้
มันอิ่มแล้ว แพะนะถ้าถ้ามันไม่อิ่มนะหญ้าเงี้ยมันกินเรียบหมดอ่ะ
เหรอ
กินไม่เลือกอะใบไม้มันกินหมดอะ ทองไรเนี่ยโอ้ยหน่อยต้นใหญ่ๆนะสวย สวยเลยอ่ะ
หน้าฝนด้วยมันต้องทำอะไร
เนี่ยมันสูงแบบบ้านเรานะ ถ้ามันสูงกว่าบ้านเรานะสวยเลยอะ นี่ดูนี่ ทุ่งนามอน ยี่สิบเอ็ด กันยายนสองห้าหกสอง วิถีมอญ
ก็อะไรนะใช่ปะไม่ใช่
บ้าน ฮะ
ประมาณสามร้อยสองร้อย
สุดจัดประหลัดบอก ถูกเสมอผิดเสมอ เนี่ย แอด แอด นี่ไง เดี๋ยวเอาไปให้เปอะ ตะข่ายนี่ไงที่ฉันซื้อมา เนี่ยขึงอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ถั่วเลื้อยไง ตะข่ายนั้นซื้อมาสองร้อยอ่ะ นี่ไงก็ขึงอย่างนี้ไงแล้วให้ถั่วเลื้อยเห็นป่ะเนี่ยเขาปลูกถั่วฝักยาวไว้นั่น ยังไม่ได้ใช้ที ฮันแน่หัวร้อน วิถีมอญบ่อทอง ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองห้าหกสอง นาข้าว หัวก็เหมือนผีที่จริงมีแต่มองไม่เห็นอะไรวะ สวยพี่สวย บ้านนามอน วัดบ่อทอง ลาดหลุมแก้ว ปทุมธานี ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสอง อยู่ใกล้ๆบ้านแม่เลย ทางไป วัดเจดีย์หอย